สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์นำเสนอเมนูต้มยำปลานิลใส่เห็ดนางรมหลวงนะคะ เมนู ง่ายๆ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้นะคะ เมนูแบบนี้นะคะ เป็นเมนูต้มเหมือนต้มสมุนไพรหน้านี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็จะมาต้มยำแกงส้มกันนะคะ คือแกงส้มดอกแคก็ เป็นไข้หัวลมนะคะ ต้มยำก็คือ มีสมุนไพรครบเลยนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีสมุนไพรครบเลยนะคะ หอมแดงทุบใส่ลงไป แล้วก็ตะไคร้ใส่ลงไปนะคะ เด็กก็ทานได้นะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกก็ใส่ปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็เกลือ ปรุงรสทุกอย่างคือเป็นสมุนไพรหมดนะคะ วันนี้เราต้ม เป็นเมนูง่ายๆของเรานะคะ เมนูบ้านสาวเมืองสิงห์คือต้มยำปลานิลใส่เห็ดนางรมหลวงนะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวหรือยังไม่ได้ทำเมนูอะไร สาวเมืองสิงห์ก็แนะนำเมนูนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว เสร็จพร้อมเสิร์ฟต้มยำปลานิลใส่เห็ดนางรมหลวงนะคะ ต้มยำปลานิลใส่เห็ดนางรมหลวง เพราะว่าเมนูแบบนี้เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้เป็นกลางๆสำหรับคนที่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ จะทำเมนูง่ายๆอย่างนี้เป็นเมนูกลางๆ ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ